สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ เช้าวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2567 นะครับ มื้อนี้นะครับ มีได้เพลอหลายครับ ละมาฮ้องว่าอัน มาล้างแค้นนะครับ มาตามโตกบเจ้าเก่าเจ้าถิ่นที่เฮาเคยเสิร์มาแล้วครับ สี่เทื่อนะครับ ออกได้เทิงสี่เทื่อนะ มื้อวานเสิร์ใส่สามหลังนะครับ เสิร์มีหลายนะครับ เพราะว่ามันเหมือนตอนเสิร์แล้วนะครับ เหลือแต่เขาปล่อยน้ำหมดแหละ ว่าง่ายๆ กะมันน้ำแห้งนะครับ เหลือน้ำน้อยนึงนะครับ ก็มีบ่อนเสิร์ เฮาก็เสิร์น้อยๆ เอานะครับ เสิร์พอเปือ เสิร์พอได้ล้างแค้นล้างเผือนะครับ เสิร์พอได้แก้นะครับ อยู่ใหม่ ฟ้าคนคือเก่านะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่า เฮาละล้างแค้นได้สำเร็จอยู่บ่ หรือว่าได้กบจักโตนะครับ ไปเบิ่งครับ ครับ หลังแรกครับ นี่ครับ มีไก่คือๆ นี่แหละ บนไปบนลงไปนะครับ บนไปอย่างเดียวนะครับ เฮาเสิร์สามหลังเท่านั้นนะครับ เฮามีเสิร์หลาย นี่ ถอดแล้วครับ มีอาการครับ นี่หลังแรก อาการไม่มาเลยนะครับ จังสิมีที่ นี่คือครับ ไม่ได้สักตัวเลย โอ้ย ปลาตาย ปลาตายเนี่ย นี่ โอ้ย มีสำเร็จครับ ต่อครับ เราไปหลังสุดท้ายกันเลยดีกว่า โอ้ แมงคาม พอเห็นแมงคามแล้วครับ นี่ครับ แมงคาม แมงคามหรือคามแมงครับ จังเอาเบิ่งครับ เอาแล้วไม่ได้นึกเอาอันนึง เบิ่งนี่ก่อน ตัวนี้ไม่เห็นนะ แมงคาม หลังนี้ครับนี่ มีได้อาการครับ มันสะลือเนาะ อาการไม่ได้เลยนะครับ จบนะ นี่คือครับ เมิดแล้วบ่ นี่คือ ครับ เดี๋ยวมาดูหลังสุดท้ายครับว่าละคือนี่คือนะ หลังสุดท้ายนะครับ ครับ หลังสุดท้ายนะครับ โอ้ย มีคือครับ จบครับ นี่คือ สรุปว่ามีเห็นกบเลย จักไปทางเลย โอ้ย นะครับ คือเก่าครับ นี่ ปลาเข็งก็ยังอยู่คือเก่านะครับ ว้าย ไม่คือครับมื้อนี้ บ่ได้สักตัวเลยนะครับ <coughs> นี่ปลาเข็งนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้ย ลุยมีหมานครับ มันมาล้างแค้น แต่กบมีเฮาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ตัวใหม่มื้ออื่นก็ได้ครับ มื้อนี้อาจเป็นเพราะการเป่งน้ำก็ได้นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ เฮาละไปเอ็ดผะเหลือ ไปล่ากบ ไปล่าปลา ไปล่าผือ กะท่าเบิ่งครับผม สวัสดีครับ